เทสเสียงค่ะ เผื่อว่าใครเล็งๆไมค์อยู่นะ อันนี้ก็คือเสียงคุณภาพเสียงที่ได้ก็ถือว่าโอเคเลยค่ะ แล้วก็ตัวสัญญาณเสียบเข้าแปลงสัญญาณกับโทรศัพท์อะค่ะ ก็คือว่าสามารถเสียบสายชาร์จได้ที่เป็นสายชาร์จเสียบโทรศัพท์ iPhone ไทปกติทั่วไปแบบประมาณอย่างนี้นะคะ ก็คือเสียบเข้ากับตัวรับสัญ
ไมโครโฟนไวเลส
ครับตอนนี้ ทดสอบเสียงจาก
ไมค์ตัวนี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่า1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ครับ ตอนนี้ทดสอบการพูดครับจากไมค์ตัวนี้1 2 3 4